มาดูเรื่องของเยาวชนกันบ้างนะครับ เรื่องของการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เยาวชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ ปลื้มหลังจากที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่ตั้งครรภ์ในวัยเรียน ได้ศึกษาต่อร่วมกับเด็กทั่วไป โดยไม่ต้องหยุดเรียนหรือย้ายโรงเรียนนะครับ เชื่อว่าผิดพลาดกันได้ผู้ใหญ่ควรให้โอกาส หลังจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศกฎกระทรวงกำหนดประเภทของสถานศึกษา และการดำเนินการของสถานศึกษา ในการป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่ตั้งครรภ์ในขณะกำลังศึกษา สามารถเรียนต่อได้โดยไม่ต้องหยุดเรียนหรือย้ายโรงเรียน ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนนักศึกษา ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าปัจจุบันเรื่องเพศเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้ โดยเฉพาะในวัยรุ่นซึ่งมีความคึกคะนอง อาจจะทำอะไรขาดสติแล้วก็ยั้งคิดแล้วก็ผิดพลาดไปได้ ประกอบกับเทคโนโลยีสื่อโทรทัศน์สื่อออนไลน์ ที่นับวันจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย สิ่งสำคัญคือเมื่อพลาดไปแล้วก็อยากให้สังคมเนี่ยให้โอกาส ทั้งคนในครอบครัวสถานศึกษา รวมถึงเพื่อนร่วมสถาบัน เชื่อว่าทุกคนอยากมีอนาคตที่ดี อยากจะเรียนหนังสือให้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ แต่ถ้าเกิดผิดพลาดผิดพลั้งไปแล้ว เกิดการตั้งครรภ์ในวัยเรียนเกิดขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ตัวเราเองที่เสียใจและกังวลกับอนาคต พ่อแม่ญาติพี่น้องก็เช่นกัน
น้องๆก็ยังสะท้อนอีกว่าครอบครัวสำคัญอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือหันมาพูดคุยปรึกษาหาทางออกร่วมกัน ขณะที่สถานศึกษาก็ควรให้การช่วยเหลือประคับประคองให้เรียนต่อจนสำเร็จ รวมทั้งมีการให้ความรู้ด้านเพศศึกษา เพื่อสร้างความตระหนักให้กับนักเรียนนักศึกษาเรียนรู้วิธีการป้องกันทั้งการตั้งครรภ์และโรคที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ครับ
ถูกต้องวิธีน่าจะดีกว่าจะได้ ปลอดภัยจะได้พาไปทำปลอดภัยด้วยค่ะ จะได้บอกว่าเรื่องนี้ถูกหรือว่าผิดอะไรแบบนี้ค่ะด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการณ์ด้วยในวัยค่ะ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนในห้องก็เปลี่ยนแบบ อาจจะเป็นเปลี่ยนจากบุลลีก็เป็นแบบช่วยเพื่อนช่วยดูแลเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนดีที่สุดเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันหนูก็รู้สึกว่าตอนท้องเนี่ยเขาก็น่าจะแบบ อารมณ์แบบ อ่อนไหวอะไรแบบนี้ช่วยกันดูแลด้วยความที่เป็นเพื่อนผู้หญิงด้วยกันดูแลกันดีกว่าค่ะปรึกษาพ่อแม่ก่อนเลยเพราะว่าหนูอาจจะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงตอนนั้นหนูคิดว่าถ้าหนูเป็นหนูเองหนูคงตกใจมากๆหนูคงแบบไปปรึกษาเขาก่อนจะได้รู้ว่าหนูควรทำยังไง แล้วจะได้ รู้ทางในอนาคตกับการเรียนของหนูเองด้วยกับการใช้ชีวิตหนูเองด้วยถ้าไปบอกผู้ปกครองไปปรึกษาก่อนอาจจะได้ทางเลือกที่ดีกว่าค่ะก็ให้โอกาสเรียนค่ะหนูว่าดีที่สุดให้โอกาสเรียนสอนและแนะนำเขาเขาจะได้พาไปใช้ชีวิตที่ถูกวิธีเขาผิดพลาดมาแล้วก็จะได้รู้ว่าแก้ไขยังไงแล้วก็ไม่ควรทำยังไงอะไรแบบนั้นค่ะ
ผมมองว่า ประมาณ 50% ครับที่ว่ามีการลอกเลียนแบบสื่ออะไรแบบนี้ครับอาจจะเป็นซีรีส์หรือว่าหนังหรือว่าภาพยนตร์หรือว่าจาก ไม่ว่าจะเป็นจากช่อง YouTube ครับช่องทาง YouTube แล้วก็ แต่ว่าอาจจะมีจาก ตัวของบุคคลเองด้วยครับผมที่ว่าเกิดจากความ รู้เท่าไม่ถึงการอะไรแบบนี้ครับ ผู้ใหญ่ก็อาจจะมีการช่วยในเรื่องของการ support ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน หรือว่า กายแล้วก็ใจด้วยครับเพราะว่าคนที่พลาดไปแล้วเนี่ยครับอาจจะ โดนสังคม ประณามครับเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยครับการที่ว่าท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยผม จากที่เห็นมาหลายๆที่นะครับก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเด็กไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้ครับมีการปกปิดกันเพราะงั้นเนี่ยเวลาเด็กที่มีการปกปิด เรื่องแบบนี้นะครับ เด็กเนี่ยก็จะ เกิดความไม่รู้ครับก็คือรู้เท่าไม่ถึงการนั่นแหละครับแล้วก็จะมีการกระทำไปโดยที่ว่าอาจจะไม่รู้ด้วยแล้วก็ พอพลาดปุ๊บเนี่ยนะครับก็อาจจะ มีคนเนี่ยอาจจะแบบสังคมอาจจะ ว่าเขาว่าไม่ดีอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะให้กำลังใจเขาในเรื่องนี้ครับ
ตรงนี้เองนะครับรัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการได้เห็นความสำคัญของเยาวชนที่ตั้งครรภ์ในวัยเรียน และไม่อยากให้เสียโอกาสทางการศึกษาครับจึงได้ออกกฎกระทรวงให้สถานศึกษาทุกระดับที่มีเด็กตั้งครรภ์ต้องไม่ให้ออกจากสถานศึกษา และต้องจัดระบบช่วยดูแลอย่างเหมาะสมและต่อเนื่องครับ